เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสามนะคะ ได้บันทึกไว้ว่า พระองค์ทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและปล่อยให้ท่านหิวและเลี้ยงท่านด้วยมานาซึ่งท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านตระหนักแก่ใจว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าถ้าเราจะถามกันว่าอาหารที่ดีที่สุดคืออะไรคะพี่น้อง ก็จะหาคำตอบได้ไม่ยากนะว่าอาหารที่ดีที่สุดเนี่ย ไม่ใช่เป็นอาหารเพียงชนิดเดียวหรือชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะแต่หมายถึงการรับประทานอาหารการบริโภคอาหารที่หลากหลายแล้วก็มีความสมดุลครบถ้วนเหมาะสมต่อร่างกายของผู้รับเหมาะสมทั้งวัยนะคะแล้วก็เหมาะสมทั้งปริมาณด้วยนะคะ อาหารที่ดีพี่น้องจะช่วยให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ป่วย อาหารที่ดีจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายด้วย ค่ะ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดนะคะข้อสามได้พูดถึงว่า อาหารของกายนั้นสำคัญโมเสสได้คุยกับได้พูดกับชนชาติของพระเจ้าหรือชาวอิสราเอลว่าอาหารฝ่ายร่างกายก็สำคัญนะคะสิ่ง ความจำเป็นฝ่ายร่างกายก็สำคัญแต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สูงสุด พระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่จำเป็นและสำคัญมากที่มนุษย์ควรจะได้รับนี่คือความหมายที่โมเสสได้คุยกับชนชาติของพระเจ้าหรือเอ่อบอกกับชนชาติของพระเจ้า ทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าโมเสสได้พูดนะคะแต่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า หมายถึงว่าถ้าเราจะรับแต่อาหารฝ่ายร่างกายเท่านั้นเราไม่รับอาหารฝ่ายวิญญาณเลยเนี่ยนะก็ถือว่าเรา เอ่อได้รับอาหารไม่ครบถ้วน เราไม่ได้รับอาหารที่ดีครบถ้วนนะคะ เราคิดว่าบำรุงแต่ฝ่ายร่างกายนะเสื้อผ้าอาภรณ์สุขภาพร่างกายภายนอกแต่ภายใน เหี่ยวแห้ง หรือผอมแห้งแรงน้อยเพราะว่าไม่ได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณเลยนี่คือความหมายของโมเสสสิ่งเหล่านั้นจะทำให้มนุษย์ไม่สามารถอยู่ได้ นะคะอาหารฝ่ายร่างกายอยู่ได้ สั้นๆในโลกนี้แต่อาหารฝ่ายวิญญาณเนี่ยบำรุงฝ่ายวิญญาณอยู่ได้ทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้าเลยนะคะ แต่เราควรมนุษย์ควรจะรับพระวจนะของพระเจ้าหรือดื่มกินพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณจึงจะเรียกว่าได้รับอาหารอย่างครบถ้วนนะคะมนุษย์นะคะมนุษย์ทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะคริสเตียนนะคะมนุษย์ทุกคนในโลกควรจะได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณก็คือพระวจนะของพระเจ้านั่นแหละเขาถึงจะได้รับอาหารที่ดีและครบถ้วนต่อชีวิตของเขา โมเสสกล่าวว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารเพียงสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านะคะ โมเสสต้องการให้ชนชาติของพระเจ้าตระหนักว่าพวกเขาต้องพึ่งพาพระเจ้า ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอาหารเท่านั้น ไม่ใช่เฉพาะเรื่องน้ำที่ไหลออกจากหิน มานาที่หล่นมาจากสวรรค์ หรือแม้กระทั่งนกคุ่มที่เป็นเนื้อให้พวกเขารับประทานเท่านั้นนะคะ แต่พวกเขาไม่ควรปฏิเสธ พระคำของพระเจ้าหรือบทบัญญัติของพระเจ้า ซึ่งเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณ นี่คือจุดประสงค์ที่โมเสสได้หนุนใจชาวอิสราเอล ไม่ใช่ต้องการแต่เสื้อผ้าอาภรณ์หรืออาหาร แต่ต้องการพระวจนะของพระเจ้า มาบำรุงฝ่ายวิญญาณด้วย คำว่าบำรุงชีวิตที่โมเสสได้พูดถึงนะคะ บำรุงชีวิตเนี่ย ในที่นี้หมายถึงการดูแลและส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีในทุกด้านของชีวิตนะคะ บำรุงชีวิต ถ้าพระวจนะของพระเจ้าบำรุงฝ่ายวิญญาณ ก็หมายความว่าเราได้รับการบำรุงทั้งชีวิตจากพระวจนะของพระเจ้า นะคะ พระวจนะของพระเจ้าบำรุงชีวิตเราในด้านใดบ้าง จริงๆมีเยอะมากเลยนะ แต่ว่าจะยกมาแค่ สองสาม ข้อนะคะ เราก็จะต่อเนื่องไปนะคะ บำรุงชีวิตในด้านที่หนึ่งของเรานะคะ ก็คือบำรุงด้านความคิดของเรา นะคะ ความคิดนี่คืออะไรคะพี่น้อง ความคิดคือพฤติกรรม พฤติกรรมที่มันก่อเกิดเป็น เป็น เป็นนามธรรมแต่อยู่ในสมองนะคะ ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่มีใครมองเห็นความคิดของใครนะคะ เพราะมันอยู่ในสมองมันเป็นนามธรรมนะคะ เราจะรู้ว่าใครคิดอะไรก็ต่อเมื่อเขาแสดงออกมา มีพฤติกรรมออกมา เราถึงรู้ว่า อ้อ คนนี้เขาคิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้ความคิดของใครได้ เพราะฉะนั้นความคิดบิดเบี้ยวหรือความคิดที่ดี ความคิดที่คดงอกับความคิดที่ตรงไปตรงมาเนี่ย ไม่มีใครรู้จนกว่าเราจะเห็นการกระทำ แต่โมเสสบอกว่าพระวจนะของพระเจ้าจะไปบำรุง ความคิดที่ บิดเบี้ยวหรืองอคดในข้อเหล่านั้นนะคะ พระคำของพระเจ้าจะเข้าไปปรับปรุงแก้ไขความคิดแบบนั้นเนาะ ในสองโครินธ์บทที่สิบข้อห้าบอกว่า คือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า นะ ในมนุษย์นะคะจะมีเขาเรียกว่าความคิด มีเหตุผลที่จริง แล้วก็มีเหตุผลที่ เหตุผลปลอมๆก็มีนะ แต่ไม่มีใครสามารถที่จะไปดัดแปลงหรือไปเปลี่ยนแปลงเหตุผลจอมปลอมเหล่านั้นได้นอกจากพระวจนะของพระเจ้า ความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ไม่จริงนี่น้อง ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ไม่จริงไม่ได้เป็นความจริงเป็นความคิดที่หลอกลวงเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาเองนะคะนั่นคือเขาเรียกว่าความคิดจอมปลอมนะความคิดที่มีทิฏฐิมานะชั่วร้ายอคติคิดลบ มองโลกในแง่ร้ายแล้วก็ในแง่ลบๆนั่นแหละคือเหตุผลจอมปลอมที่พระคำของพระเจ้าสามารถเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความคิดจอมปลอมหรือเหตุผลจอมปลอมเหล่านี้ได้ นะพี่น้องรู้ไหมว่าความคิด หรือเหตุผลจอมปลอมเนี่ยนะคะ หรือความคิดในแง่ลบเนี่ยมันมีผลกระทบกับชีวิตนะ หลายคนเนี่ย ความคิดในแง่ลบหรือว่าเหตุผลจอมปลอมเนี่ยนำไปสู่ความทุกข์ทางอารมณ์พี่น้อง นำไปสู่ความวิตกกังวลเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้า นะส่งผลไปถึงการกระทำในชีวิตประจำวัน เขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำนะคะไม่สามารถออกจาก ความกลัวไม่สามารถออกจากความวิตกกังวลความหวาดระแวงได้นั่นเพราะว่าความคิดจอมปลอมเหตุผลจอมปลอมระงับเขาบล็อกเขาไว้หรือฉุดรั้งเขาไว้พระวจนะของพระเจ้าสามารถแก้ไขได้นะคะ ในพระธรรมฮีบรูบอกว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายและทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูกสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจได้ด้วยนะคะ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยสามารถแยกแยะสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณนะคะกับสิ่งที่เป็นเนื้อหนังนะคะพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยสามารถอะไรฮะวินิจฉัยแรงจูงใจหรือการกระทำของมนุษย์ได้ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ย อืม สามารถทะลุทะลวงเข้าไปในส่วนลึกจิตสำนึกของมนุษย์ได้ท่าทีภายในนะสิ่งที่อยู่ภายในในส่วนลึก มีบางคนเปรียบว่าพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นเหมือนดาบสองคมเนี่ยเขาบอกในสมัยโบราณมันจะมีดาบอยู่ สำหรับแล่เนื้อซึ่งคมมากเป็นดาบสองคมนะคะ ดาบพระวจนะเปรียบเหมือนดาบสองคมเนี่ยเอาไว้ ชำแหละสิ่งที่มันของปลอมๆคัดแยกนะคะสิ่งที่มันไม่จริงสิ่งที่มันเทียมเท็จ พระวจนะของพระเจ้า สมัยนี้เราจะได้ยินว่าเครื่องจับเท็จนะคะ เครื่องจับเท็จก็สู้พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยคมยิ่งกระดับสองคมนะ แทงทะลุเข้าไปในกระดูกแล้วไขในกระดูก แสดงว่าลึกมากเลยพี่น้องนะคะ ท่าทีภายในที่มนุษย์มองไม่เห็นซึ่งกันและกัน หรือแม้แต่คนคนนั้นเองก็ไม่รู้ตัวเองมีท่าทีภายในที่ไม่ถูกต้องอย่างไร แต่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปจัดการ เข้าไปแก้ไข เปิดเผย ตีแผ่ ซ่อมแซม และรักษานะคะ คือพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าสามารถเข้าถึงส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใจของมนุษย์นะคะ ความคิดจอมปลอมอย่างที่บอกอ่ะ อาจจะหลอกคนคนนั้นได้ หรือความคิดจอมปลอมอาจจะหลอกเจ้าตัวที่คิดได้นะคะ แต่ไม่สามารถหลอกลวงหรือหรือหลุดพ้นจากฤทธิเดชแห่งพระวจนะของพระเจ้าได้ เพราะว่าไม่มีความลับใดที่ซ่อนเร้นจากพระเจ้านะคะ เราไม่สามารถเก็บความคิดปลอมๆไว้กับตัวได้ ทั้งเมื่อเราอ่านพระวจนะ พระวจนะของพระเจ้าจะเปิดเผยอย่างที่บอกนะคะ ตีแผ่ออกมา ในเยเรมีพูดถึงพระวจนะของพระเจ้าอย่างนี้พี่น้อง เยเรมีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบเก้า นะ บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าถ้อยคำของเราไม่เหมือนไฟหรือเหมือนค้อนที่ทุบหินให้แตกเป็นชิ้นๆ พระวจนะของพระเจ้าที่เยเรมีพูดเนี่ยเป็นเหมือนไฟหรือเป็นเหมือนค้อน ไฟในที่นี้หมายถึงไฟแห่งการชำระนะพี่น้อง เผาไหม้ความคิดนะ อะไรที่ปลอมๆเนี่ยจะถูกเผาทำลาย เหลือไว้แต่ความคิดในวันหนึ่งไอ้การงานของมนุษย์จะถูกพิพากษาในสวรรค์จริงไหมคะ ไฟของพระเจ้านี่แหละจะพิพากษา ถ้างานใดที่ทำทำจากฟาง ทำจากไม้ จะถูกไฟเผา จะเหลือแต่สิ่งที่ทำจากเพชรนะคะ สิ่งที่ทำจาก เอ่อ สิ่งที่มั่นคงแข็งแรงจริงๆ พระวจนะของพระเจ้าคือไฟแห่งการชำระ ชำระความคิดจอมปลอม เหตุผลจอมปลอมนะคะ แล้วใน ใน ในปลายข้อ เอ่อ เยเรมีบอกว่าเหมือนค้อนที่ทุบ ทุบหินให้แตกเป็นชิ้นๆ แสดงว่าพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย เอ่อ มี มีพลานุภาพ มีพลังมากพี่น้องนะ สามารถทุบทำลายเหตุผลจอมปลอม บางทีเหตุผลจอมปลอมมันอยู่กับคนมานานนะ ความคิดปลอมๆ การหลอกลวงตัวเองนะ คิดเข้าข้างตนเอง คิดว่าตัวเองถูก ทั้งที่มันผิดนะคะ ถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่ในวัยเด็ก พี่น้องพระวจนะของพระเจ้าพอเราอ่านทุบโป๊ะเลย <laughs> ทุบโป๊ะแตกเลยนะ ความคิดปลอมๆเนี่ยถูกทุบทำลายด้วยพระวจนะของพระเจ้านะคะ แล้วก็สามารถทำลายล้าง หิน หินสะดุดที่อยู่ในชีวิตของคนคนนั้นได้ คือพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็ในสุภาษิตบอกว่าจงมาสนใจในคำตักเตือนของเรา นี่แหละเราจะเทความคิดของเราให้เจ้า เราจะให้ถ้อยคำของเราแจ้งแก่เจ้า ความคิดจอมปลอมถูกกำจัดออกไป ความคิดที่แท้จริง ความคิดที่ถูกต้องที่มาจากพระเจ้าจะเข้ามาแทนที่นะคะ นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่จะหล่อเลี้ยงและบำรุง บำรุงชีวิตหรือความคิดของคริสเตียนได้ ความคิดของคริสเตียนเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการหล่อหลอม บำรุงและเลี้ยงดูจากพระวจนะของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อความคิดนั้นจะดำรงอยู่ในทางที่ถูกต้อง คิดอย่างถูกต้องนะคะ ที่พระเจ้าปรารถนาให้เราทำ พระวจนะของพระเจ้าบำรุงอะไรอีกพี่น้อง บำรุงจิตใจนะคะ ในสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามบอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นจากออกมาจากใจ ใจเป็นศูนย์รวมเอาหลายๆอย่างเข้าด้วยกันพี่น้องใจเป็นศูนย์รวมนะคะ เอาหลายๆส่วนเข้ามาอยู่ด้วยกันทั้งความคิดความรู้สึกการรับรู้นะคะ ใจเป็นศูนย์รวม คนที่ไม่มีอำนาจบังคับระงับใจตนเองก็เป็นเหมือนเมืองที่หักพังและไม่มีกำแพงเมืองนะคะ สุภาษิตบอก ไม่ใช่สิ่งที่เข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่สิ่งที่ออกมาจากปากนั่นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ท่านยังไม่เห็นหรือว่าสิ่งใดๆที่เข้าไปในปากก็ลงไปในท้องแล้วก็ถ่ายลงส้วมไป แต่สิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจ สิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ในพระธรรมสุภาษิต ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบแปด มัทธิวบทที่ สิบห้า ข้อ สิบเอ็ด และข้อ สิบเจ็ด ได้พูดถึงว่าสิ่งที่เข้าไปข้างในอาหารการกินไม่ได้ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์ต่างหากที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินก็คือใจนั่นเอง ใจเป็นยังไง ถ้าใจคิดไม่ดีก็มักจะพูดในสิ่งที่ไม่ดี ใจร้ายก็มักจะพูดในสิ่งที่เลวร้าย พี่น้องอย่าไปฟังคำที่บอกว่าปากร้ายใจดีนะคะ พี่น้องต้องคำเหล่านี้มันใช้ไม่ได้ ไม่มีใครหรอกว่าปากร้ายแล้วใจดี เพราะว่าปากกับใจมันมาจากที่เดียวกัน ใจอย่างไรปากจะพูดอย่างนั้น สิ่งที่ออกมาจากใจก็ออกมาจากปากของคนคนนั้นนะคะ เพื่อเป็นอะไรคำพูดเหล่านั้นเพื่อปลอบประโลมให้ปากร้ายต่อไป ปลอบประโลมให้ให้พูดในสิ่งที่เลวร้ายต่อไป แต่ความจริงนี่ขัดกับพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าบอกว่าให้ระวังระวัยใจของเราให้ดีนะคะ ถ้าใจเราดีเราก็จะพูดแต่สิ่งที่ดี คลังในจิตใจของเราสะสมสิ่งที่เป็นพร พูดแต่ในสิ่งที่ดี เราก็จะพูดออกมาในสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังคลังในหัวใจของเรา ว่าเราสะสมอะไร เราพระวจนะของพระเจ้าควรจะหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา จิตใจของเราควรจะได้รับการเลี้ยงดูทนุบำรุงรักษาด้วยพระวจนะของพระเจ้านะคะ แต่ถ้าใจบอกว่าถ้าใจเราไม่สามารถระงับยับยั้งตนเองได้ ใจแตก ใจร้าย ใจอะไรนะ ใจเปราะ ใจอะไรอีกล่ะ ใจเบา โอ้ยสารพัดใจเลยค่ะ เหล่านี้เนี่ยมันทำให้ชีวิตพังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราระวังจิตใจของเรา แล้วก็ให้พระวจนะของพระเจ้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา ให้บรรจุแต่ถ้อยคำที่ดีของพระเจ้าอยู่เสมอๆนะคะ สิ่งที่ล้นออกมาจากใจพี่น้องอาจจะสร้างปัญหาให้เรา อืม อะไรก็แล้วแต่ถ้าใจของเรามันล้นด้วยสิ่งปฏิกูล มันจะสร้างปัญหาให้เรา และสร้างปัญหาให้ผู้อื่น สร้างปัญหาให้สังคม แต่ถ้าใจของเราถูกบรรจุด้วยถ้อยคำของพระเจ้า บรรจุแต่สิ่งดีๆที่บริสุทธิ์ที่มาจากพระเจ้า ก็จะเป็นพระพรทั้งตัวเราเองและต่อสังคม ต่อคริสตจักรด้วย สำคัญเห็นไหมคะ ให้พระวจนะของพระเจ้าบำรุงหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา เติมเต็มจิตใจของเราอยู่เสมอเนาะ ถ้าจิตใจของเราเติมเต็มด้วยพระคำของพระเจ้า ถูกบำรุง บำรุงและหล่อเลี้ยงด้วยพระคำของพระเจ้า เราจะไม่มีคำว่าโรคซึมเศร้า เราจะไม่มีคำว่าเครียด เราจะไม่มีคำว่าเบื่อ ไม่มีคำว่าโกรธโมโห จะไม่มีเลยนะคะ แล้วก็มีคนป่วยเยอะนะในสมัยนี้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับใจ ใจสลาย ใจแตก ใจผิดหวัง ใจสารพัดเลยนะคะ แต่พระคำของพระเจ้าจะเยียวยาจิตใจที่เป็นแบบนั้นได้เนาะ จิตใจที่รับการหล่อเลี้ยงจากพระคำของพระเจ้าจะเป็นจิตใจที่ฉลาดและเข้มแข็ง และมีความหวังอยู่เสมอพี่น้อง แม้จิตใจจะมีความทุกข์บ้าง ห้ามไม่ได้มีบ้างนะคะ แต่จะคลายทุกข์ได้เร็ว จิตใจที่ไม่มีการหล่อเลี้ยงด้วยพระคำเนี่ยจะจมอยู่กับความทุกข์ แต่จิตใจที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยพระคำของพระเจ้ามีความทุกข์เหมือนกัน แต่ทุกข์สั้นๆ แต่แป๊บหนึ่งจะหายทุกข์ เราจะมีความเข้าใจ จะมีสันติสุขเข้ามานะคะ บัญญัติของพระเจ้าเมื่ออยู่ในจิตใจของเราเนี่ย จะช่วยให้จิตใจของเราฉลาดและแช่มชื่นขึ้นนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบหก ข้อ เจ็ด บอกว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงให้คำปรึกษาแก่ข้าพเจ้า แม้ในยามค่ำคืนจิตใจของข้าพเจ้าก็สอนตัวเอง ในบางฉบับบอกว่าจิตใจข้าพเจ้าก็เตือนสติตัวเอง อีกบางฉบับบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าให้สติแก่ตนเอง อ๋อดีจังเลยนะคะ จิตใจของเราให้สติกับเราได้ด้วย แสดงว่าจิตใจของเราถูกหล่อเลี้ยงด้วยพระวจนะ จิตใจของเราฉลาดมากเลย เตือนสติตัวเราเองนะคะ จิตใจของเราเนี่ย เอ่อ อะไรนะ สอนตัวเราเอง เราขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง เพราะฉะนั้นให้จิตใจของเราถูกหล่อเลี้ยงด้วยพระวจนะของพระเจ้า เราจะรับการหล่อเลี้ยงพระคำหรือพระวจนะของพระเจ้าอย่างไรดีพี่น้อง นะคะ พี่น้องทำด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งฟังพระวจนะของพระเจ้าบ่อยๆทุกวัน คำว่าบ่อยๆนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วันละรอบนะคะวันหนึ่งหลายๆรอบก็ได้ฟังเทศน์ฟังพระคำอ่านพระคำตื่นขึ้นมานะอ่านพระคัมภีร์ก่อนนอนอ่านพระคัมภีร์กลางวันฟังเพลงหรือฟังเทศนานะคะอย่างที่บอกว่าฟังพระคำของพระเจ้าอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วอ่านเท่านั้นไม่พอศึกษาด้วยนะคะเจาะลึกลงเข้าไปจัดเวลาในการศึกษาหาความรู้แล้วก็หาพระพรจากพระคำของพระเจ้าเมื่อศึกษาหาความรู้เสร็จแล้วก็ทั้งจดไว้นะคะจดไว้ในหนังสือเฝ้าเดี่ยวนะหรือว่าจำไว้ในในในเป็นข้อพระคำประจำชีวิตของเรานะคะแล้วก็ใคร่ครวญถึงพระคำของพระเจ้าอยู่เสมอเมื่อมีปัญหาเอ๊ะพระคำของพระเจ้าว่ายังไงนะสำหรับเรื่องนี้ เมื่อต้องคิดต้องตัดสินใจเอ๊ะพระคำของพระเจ้าพูดเรื่องเหล่านี้ไว้ว่าอย่างไรพระคำของพระเจ้าที่เราอ่านประจำจดจำแล้วฟังบ่อยๆเนี่ยจะวิ่งออกมาจากสมองออกมาจากหัวใจของเราช่วยให้เราในการคิดในการตัดสินใจในทางที่ถูกต้องได้นะคะ ในเช้าวันในเวลานี้ก็อยากจะสรุปว่า ให้พระคำของพระเจ้าบำรุงบำรุง <laughs> เลี้ยงชีวิตเลี้ยงความคิดของเรานะคะเลี้ยงจิตใจของเราอยู่สม่ำเสมอนะคะให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเจ้าข้าเราขอพรจากพระเจ้า เราขอนำความคิดของเราจิตใจของเราเข้ามาเฝ้าพระองค์ขอพระคำของพระองค์ที่จะถูกเทลงมาในหัวใจของเราในความคิดของเราให้ความคิดของเรานั้นเอ่อเป็นความคิดที่มาจากพระคำของพระเจ้าทัศนคติของเราพระองค์เจ้าค่ะมาจากถ้อยคำของพระเจ้าการดำเนินชีวิตอิงมาจากพระบัญญัติของพระเจ้าและจิตใจของเราจะอ่อนโยนอ่อนนุ่มจิตใจของเราจะชาญฉลาดเพราะพระคำของพระเจ้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเราทุกวันทุกเวลาให้ลักษณะนิสัยที่รับการบำรุงบำรุงหล่อเลี้ยงด้วยพระวจนะเป็นลักษณะนิสัยของเราพระเจ้าเจ้าค่ะที่เราจะไม่คิดถึงแต่เรื่องฝ่ายร่างกายการกินการดื่มพระองค์เจ้าค่ะแต่เราจะคิดถึงพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่เราจะได้รับทุกวันทุกเวลาพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงประทานพระวจนะให้กับเราเราขอรับสิ่งเหล่านี้ไว้ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ให้ แชร์เรื่องราวสาระดีๆเหล่านี้ไปยังเพื่อนฝูงของเราพี่น้องของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอพระวจนะของพระเจ้าที่จะหลั่งไหลและเทเข้ามาในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ